สายลุยออฟโรดไม่ควรพลาดกับคันนี้ ส่วนลดกว่าครึ่งล้านบาทกับ Jeep Gladiator Rubicon เจ้าคันนี้นี่เอง เจ้าคันนี้ฮะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์นี่ครับ สี่พัน นี่เลยเลขไมล์ สี่พัน น้องๆ ป้ายแดงเลยทีเดียวครับ สภาพนี่กริบทุกส่วนฮะ ไม่ต้องพูดถึง และผมก็จะไม่ลืมสร้างความมั่นใจให้ทุกท่านด้วยคันนี้เป็นรถมือ สอง เกรด A นะ ผ่านการตรวจ inspection แล้วเรียบร้อยนี่ ได้รับใบ cer อยู่นี้เลยนะ ช้าไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ กับเจ้า Rubicon คันนี้ สนใจคันนี้โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด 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 ห้า หรือจะ add ไลน์นะครับ มีไลน์ add ด้วยนะ มี at นำหน้านะ Wisdomauto นะครับ ทักทายพูดคุยกันมาในคลิปได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ส่วนลด ห้าแสน บาทรอทุกท่านอยู่ครับ